สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเนเน่ยูน้อยร้อยโลนะคะ วันนี้เนเน่เอาใจวัยรุ่นสร้างตัวนะคะ ที่กำลังเลือกอยู่ว่าอยากได้รถแต่ ไม่รู้จะบรรทุกขนาดไหน ไม่รู้ว่าจะต้องใส่อะไร วันนี้นะคะเนเน่เอารถตอนเดียวเปล่าๆมาให้ลูกค้าได้เลือกเลย ว่าจะใส่คอกใส่ตู้ทึบ ใส่เพลาเดิม ใส่เพลาลอย หรือใส่กระทะผ่านะคะ เลือกได้เลย เอาที่ลูกค้าอยากได้นะคะ เพราะว่าคันนี้นะคะมาแบบเดิมๆเลยค่ะ ล้อแม็กอลลอยเดิมจากโรงงานนะคะ ล้อแม็กอลลอยจาก isuzu นะจ๊ะ สามารถเลือกได้เลยนะจ๊ะ up to you จ้ะว่าอยากได้แบบไหนเดี๋ยวเนเน่จัดให้นะคะ มาเดี๋ยวชมด้านหน้ากับเนเน่ก่อนเลยค่ะ คันนี้นะคะเป็น Isuzu D-Max รถปี 2019 นะคะ คันนี้เลขไมล์น้อยมาก ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวจะพาไปดูด้านใน แต่ตอนนี้ขอพาดูด้านนอกก่อนนะจ๊ะ กระจังหน้าจ่าสีดำนะคะ ดันโลโก้ที่เป็นโครเมียมเลยนะ ตาไฟใสๆสวยๆ มาไปดูด้านในกันดีกว่าค่ะ อยากให้ลูกค้าได้เห็นนะ ว่าคันนี้เลขไมล์น้อยจริง ๆ มาแบบสภาพสวยๆ มากๆนะคะ เปิดมาด้านในค่ะ เจอเบาะหนังแบบนี้เลยนะคะ เข้ามานั่งง่าย ๆ แบบนี้ถึงจะเป็นเด็กอ้วนแบบเนเน่นะคะ ก็สามารถนั่งได้ง่ายนะคะ พื้นที่เหลือๆค่ะ แต่อันนี้เนเน่ขยับเบาะขึ้นมานะคะ เพราะว่าอะไรเราขาสั้น เราเป็นคนอ้วนที่ขาสั้นนะคะอ่ะคันนี้นะคะจะได้เป็นเกียร์กระปุก 5 สปีดเลยจ้ะ สามารถแบบโอ้โห สับเกียร์มันๆ และคันนี้ได้เครื่องยนต์ 3,000 นะ เครื่องยนต์ 3,000 บรรทุกกันได้แบบแรงๆเลยค่ะ คันนี้ไฮไลท์เขาอยู่ตรงนี้ นอกจากเลขไมล์ที่จะน้อยนะคะ พลาสติกตรงนี้ก็ยังไม่ได้แกะนะลูกค้า สามารถเอารถมือสองออกไปแต่แกะทุกอย่างแกะพลาสติกเองนะคะ อารมณ์เหมือนออกจากมือหนึ่งเลยนะคะ นี่ขออนุญาตเก็บก่อน มาจะให้ดูเลขไมล์ที่ว่าน้อยมันน้อยจริงหรือเปล่า นี่เลย เลขไมล์แค่ 64,764 กิโลเมตร ทุกคนเห็นไหมจ๊ะ 64,764 กิโลเมตรอันนี้นะคะ บอกเลยว่าเลขไมล์น้อยมากๆนะคะ ใครที่สนใจเนี่ยสามารถเข้ามาได้เลย ถ้าเข้ามาโทรเข้ามาหาเนเน่ได้เลยนะคะ 0926515436 นะ และช่องทางการติดต่ออื่นขึ้นให้ที่ด้านล่าง คันนี้บอกเลยว่าลูกค้าสามารถเลือกได้ตามสไตล์การบรรทุกของลูกค้า บรรทุกเบา 3 ตันใช่ไหมใส่กระทะผ่าใส่คอกใส่ตู้ทึบอันนี้แล้วแต่เลย ถ้าไม่อยากให้ของเปียกฝนใส่ตู้ทึบค่ะ ถ้าเป็นการขนแบบว่าเกษตรกรหรือว่าขนวัวอะไรแบบนี้นะคะ ก็ใส่เป็นคอกไปเลยนะ หรือถ้าบรรทุกหนักกันนะเผื่อแบบว่าอาชีพข้างหน้ามันจะก้าวไกล ใส่ของได้เยอะต้องใส่ของเยอะๆ5 ตันขึ้นอย่างนี้นะ ใส่เพลาลอยไปเลยนะ และแหนบถ้าใครได้ดูคลิปนะคะ ที่เนเน่ไปป่วนอู่พี่เปิ้ลนะคะ จะเห็นเลยว่าไม่ได้แค่มีแหนบธรรมดานะ แต่มีแหนบที่เอาใจวัยรุ่นสายย่อนะคะ นั่นก็คือแหนบ10 ล้อนะ สามารถใส่ให้ได้เลย บรรทุกได้แบบหนักแบบจุใจเลยค่ะป้าเดี๋ยวจะพาไปเดินดูรอบคันแล้วก็ห้องเครื่องด้วยนะคะ โม้มาพอแบบเต็มที่ละมา ไปเลยจ้ะ ดูรอบคันกันก่อนค่ะคันนี้นะคะได้เป็นสีขาวสวยๆเลยนะทุกคนนะใครที่ชื่นชอบรถสีขาวแบบนี้นะคะเพราะว่าอะไรทำไมสีขาวถึงขายดีเพราะมันแต่งง่ายลูกค้าอยากใส่อะไรเพิ่มเติมก็ทำให้รถเนี่ยดูโดดเด่นขึ้นมานะคะอย่างที่เนเน่บอกค่ะว่าคันนี้นะคะเดิมเนี่ยน้องเป็นล้อแม็กอลลอยมานะคะส่วนยางเนี่ยเดี๋ยวเนเน่เปลี่ยนให้ใหม่ทั้ง4เส้นและคันนี้ล้อหลังค่ะมาเราต้องมาที่จุดไฮไลท์เขาเดี๋ยวขออนุญาตดูพื้นนิดนึงนะเพราะว่า เดี๋ยวมันจะเลอะ นี่ล้อหลังตรงนี้นะคะใครไม่ได้อยากได้แม็กเดิมแม็กอลลอยจาก Isuzu แบบนี้นะคะผมเป็นสายบรรทุกพี่เนเน่ผมอยากได้กระทะผ่าผมอยากได้เพลาลอยผมอยากได้แบบไหนผมคอมเมนต์มาได้เลยครับเดี๋ยวใส่ให้นะรวมถึงยางหลังนะจ๊ะเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นมิชลิน XCD2 ให้เลยนะคะเดี๋ยวใส่ให้ใหม่ทั้งหมดนะคะรวมไปถึงด้านบนตรงนี้ค่ะ ใครที่เป็นสายตู้ให้ใส่ตู้ได้เลยใครที่เป็นสายคอกใส่คอกได้เลยเนเน่ใส่ให้และไม่ได้แค่ใส่ให้อย่างเดียวนะคะลงเล่มจดทะเบียนมีใบรับรองจากวิศวกรให้ด้วยนะอยากได้แบบไหนให้รีบคอมเมนต์ขึ้นมาหรือถ้ากลัวว่าถ้าจะคอมเมนต์แล้วกลัวพี่เนเน่ไม่ได้อ่านนะให้โทรเข้ามาค่ะ 092-651-5436 หรือช่องทางอื่นๆขึ้นให้ที่ด้านล่างแล้วนะคะเดี๋ยวจะเปิดห้องเครื่องให้ดูนะคะว่าคันนี้ ห้องเครื่องสวยหรือเปล่ามา นี่เลยยืนค้ำแบบนี้เลยเพื่อให้ลูกค้านะคะได้เห็นรายละเอียดแบบชัดเจนนะคะคันนี้คันหน้าเดิมนะไม่บิดไม่โค้งไม่งอแผ่นเพจยังอยู่แบบสวยๆเลยนะคะ แบตเตอรี่เปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะคะเครื่องยนต์ตัวนี้เป็น DDI Blue Power เครื่องยนต์ 3,000 นะคะ รอยมาร์กจากโรงงานอยู่ครบทุกจุดนะอันนี้เป็นรอยมาร์กเวลาโรงงานเอาของมาวางนะคะเขาจะมาร์กจุดไว้แบบนี้ทุกอย่างยังอยู่ครบเหมือนเดิมหมดนะคะแต่ที่จะไม่เหมือนเดิมที่อาจจะมีการทำให้นั่นก็คือการเปลี่ยนแบตนะคะเปลี่ยนถ่ายของเหลวภายในเครื่องและตัวกรองอากาศค่ะนี้เนเน่เปลี่ยนให้นะรวมถึงติดฟิล์มให้ใหม่รอบคันคันนี้วันนี้เนเน่เปิดโปรจองแค่100 เดียวเท่านั้นค่ะตามคอนเซปต์เดือนนี้เนเน่เปิดจองแค่100 เดียวเท่านั้นภายในเดือนนี้เท่านั้นนะคะใครอยากได้โปรโมชั่นนี้ให้รีบโทรเข้ามาวันนี้เนเน่ขอตัวลาไปก่อนนะคะคิดถึงรถบ้านรถมือสองรถสวยๆแบบนี้ให้คิดถึงเนเน่นะคะสมชายคาร์เซ็นเตอร์รถไม่ดีที่นี่ไม่ขายสวัสดีค่ะ